สวัสดีครับเกษตรไทยสร้างสรรค์ วันนี้เรามีสาระดีๆมานำเสนอครับผม ครับ พอซื้อเครื่อง เลื่อยเครื่องมาใหม่นะครับให้คุณผู้ชม หาเหล็ก แบนๆนะครับมา ทำการเจาะรู เพื่อยึดโครงมือจับให้แน่นๆ เพราะว่าเวลาเราจับโครง ในการเลื่อยโครงตัวนี้จะเป็นเหล็กมีเนียมบางๆครับผม มันจะมีน็อต หัวแฉก จับแค่ทั้งหมดแค่4ตัว ข้างละ2ตัว มันจะบางมาก เหล็กมีเนียมตัวนี้จะบางมากเวลาเราจับเลื่อยไม้มันจะ ดิ้นและ ไม่แน่นแข็งแรง ครับมันเสี่ยงต่อการที่จะ หักหรือว่า ไม่มั่นคงในการเราจับถือหรือว่าเลื่อยไม้ครับผม มันจะเป็นอันตรายต่อการไม่ปลอดภัยต่อการที่เรา ตัดไม้ครับผม นี่ก็เอาเหล็ก แบนๆมาดัดแปลงครับมาเจาะรู ต้องการเจาะรูน็อตใช้น็อตเบอร์10ครับ แล้วก็ไปทาบไปวัดขนาดให้องศาให้ได้ครับไม่ได้ก็บิด องศาให้ได้เจาะรูให้มาร์คให้พอดีครับผม เราจะทำการเจาะรูตรงแท่นเครื่องครับผม ตัวนี้จะแข็งแรงกว่า มันจะมีน็อตตัวเดิมอยู่แล้วก็ถอดน็อตออกแต่น็อตจะสั้นครับผม ผมได้ไปเอาน็อตตัวที่อยู่ในเครื่องตัดหญ้าที่มันความยาว1นิ้ว น็อตมากับตัวมันจะเป็นแค่ครึ่งนิ้วมันจะเวลาเรามาขันตัวเหล็กแบนๆเข้าไป มันจะสั้นมันจะขันไม่ได้ครับผมมันสั้น เพราะเราไปเพิ่มเหล็กหนาขึ้นไปอีกฉะนั้นเราก็ ทีแรกผมก็จะขันใส่ ตัว ฝาปิดท่อไอเสียนี่แหละครับกำลังขันอยู่เนี่ย ทีนี้พอมาวัดขนาดดูแล้ววัดองศาดูแล้วมันไม่ได้ครับเลยต้องเปลี่ยนแผนมา ขันเข้าตัว น็อตข้างล่างที่จับแท่นเครื่องครับผม ตัวบนที่ว่าจะขันเข้ากับน็อต ตัวปิดฝาครอบไอเสีย เปลี่ยนแผนมันเป็นขันเข้าตัวข้างล่างที่เป็นน็อตจับแท่นเครื่อง ต้องหาน็อตที่ความยาวมัน 1 นิ้ว มันจะพอดีครับผม น็อตตัวเดิมมันจะที่มากับเครื่องที่ผมถอดออกอะ ถอดทิ้งแล้ว อันนั้นแค่ครึ่งนิ้ว สั้นครับมันขันไม่ได้ เอาไปถอดอะไหล่ของตัวเครื่องตัดหญ้าที่มันพังๆ ความยาว1 นิ้วมาพอดีเป็นน็อตหกเหลี่ยม แล้วก็ทำการขันยึดให้แน่นทั้งตัวแท่นเครื่องและตัวมือจับ ให้มันแน่นๆ ไม่ต้องตึงมากครับ ตึงมากเดี๋ยว มันจะขาด เอาพอที่ว่าความรู้สึกในมือว่ามันแน่นพอดีครับ ไม่ตึงมากไม่หย่อนมาก ทุกอย่างมันดัดแปลงได้ครับ คือโรงงานเขาทำมาแค่นี้เราต้องมาทำให้มัน เหมาะกับการใช้งานของเราอีกที่เราถนัดอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราทำเกินนะ เราทำเพื่อให้มันนี่น็อตยาวผมก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดออกให้เหลือพอดีนี่มันยาวไปเดี๋ยวผมไปตัดออก เดี๋ยวมันจะทำให้เกะกะหรือ ไม่คล่องตัวก็ตัดให้มันสั้นติดกับตัวเมียที่ขันเข้า แหวนตัวเมีย ก็ใช้หินเจียตัด นี่ก็เป็นการว่าเสร็จแล้วครับ นี่ก็ลองเครื่องเลยครับ ว่าความแน่นหนาแข็งแรงมันจะไม่ ดีขึ้นเดิมดีมากขึ้นกว่าเดิมมาก เรามาเช็คน็อตหัวแฉก มันจะมีหัวแฉกจับเข้าตัวมือจับเข้ากับตัวเครื่องข้างละ2ตัวทั้งหมด4ตัว เพิ่มความแน่นหนาอีกหลังจากที่เราซื้อมาใหม่เราต้องเช็คน็อตทุกตัวครับ ว่าเป็นหกเหลี่ยมหัวแฉก เพราะว่าบางทีโรงงานเขาขันมาบางทีเขา ตรวจเช็คไม่ดีรีบๆเช็คเพื่อความแน่นหนาน็อตทุกตัวเพื่อเวลาเราไปใช้การใช้งานมันจะ เครื่องมันสั่นมันดิ้นมันอาจจะน็อตเคลื่อนออกหล่นหายได้ ก่อนใช้งานต้องเช็ค ตรวจเช็คน็อตทุกตัวเพื่อว่าแน่นหนา <coughs> นี่ก็เป็นอันว่าเช็คน็อตทุกตัวก่อนสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ลองเครื่อง นี่คือมานำเทคนิคดีๆมานำเสนอในการ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมในการทำให้มือจับแข็งแรงแน่นหนา เวลาการทำงานเลื่อยไม้มันจะได้คล่องตัวและปลอดภัยแล้วก็ไม่มีการโยกเยก แข็งแรงทนทานคล่องตัวครับ ครับและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ